เจ้าของตำนานต้นตำรับประเพณีจิบชายามบ่ายเมืองผู้ดีอังกฤษ หนึ่งในร้าน Afternoon Tea ที่มีชื่อเสียงที่สุดในกรุงลอนดอน มาเที่ยวไกลถึงที่นี่ถ้าไม่ได้มาลองก็คงเหมือนมาไม่ถึง วันนี้ MM inLove เวอร์ชันสายแดก พาเหล่าลูกๆทัวริสง มาเปิดประสบการณ์จิบชายามบ่ายสุดหรูกันค่ะ ต้อนรับเราด้วยเสียงดนตรีจากแกรนด์เปียโนสุดหรูสไตล์ Wayne and Son ราคาหลักล้าน ที่นี่มีชื่อว่า The Diamond Jubilee Tea Salon ห้องจิบชายามบ่ายสุดหรูในตำนาน ที่เปิดให้บริการมาแล้ว 300 กว่าปี มีประธานในการเปิดงานหลังจากปรับปรุงใหม่ สมเด็จพระบรมราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ดัชเชสแห่งคอร์นวอลกับดัชเชสแห่งเคมบริดจ์อีกด้วย เซตจิบชาที่นี่มี 4 รูปแบบให้เลือก 1 คือเซตแบบดั้งเดิมเสิร์ฟแซนด์วิช สโคนและเค้ก 2 เซต savory ประกอบด้วยเมนู finger food คาวหวานหลาย ๆ อย่าง 3 เซต high tea เปลี่ยนจากแซนด์วิชเป็นจานอาหาร ซึ่งเราเลือกเซตนี้แหละ และเซตที่ 4 แบบมังสวิรัติค่ะ ที่นี่ก็มีให้เลือกมากมาย สูตรพิเศษของเหล่าผู้ดีและคนดังให้เลือกอีกด้วย หรือถ้าเลือกไม่ถูกก็จัด tea tasting ไปเลยค่ะ มี tearista มาแนะนำชาแบบต่างๆ ให้เราด้วยค่ะ ขนม สโคน เค้ก และแยมในเซตสามารถเติมได้เรื่อย ๆ เลยค่ะ แต่สำหรับเราแค่เซตเดียวก็อิ่มจุกมากๆแล้วค่ะ นอกจากนี้ปัจจุบันยังมี tea room ชื่อดัง คุณภาพสูงในโรงแรม 5 ดาวอีกมากมายเลยค่ะ